<laughs> สวัสดีจ้าพอดีนะคะก็คุณป้าก็ไม่มีอะไรมากคุณป้าก็จะไปซื้อแป้งนะคะแป้งก็ คุณป้าจะใช้แป้งแม็กนะแล้วก็รองพื้นก็แม็กกับบ๊อบบี้บราวน์สองยี่ห้อนะ แล้วก็ลิปสติกใช้แม่งมั่วแล้วแต่อารมณ์จะซื้อเออวันนี้ก็มีเรื่องจะมาคุยนิดนึงในฐานะที่ว่าข่าวมันดังอะนะจริงๆแล้วข่าวมันก็เป็นข่าวไร้สาระนะแต่ว่าตอนแรกอะก็จะไม่ออกความเห็นละเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์โลกแต่ว่าเสือกมันเสือกดึงในอีนี่นะมันเสือกดึงเรื่องการเมืองมารวมมาค่ะนะคะ อ่าไฮโซตั๋มอะค่ะนี่จะพูดถึงไฮโซตั๋มนะไฮโซตั๋มนี่รู้สึกว่า คุณพ่อคุณแม่จะไม่มีเวลาสอนเรื่องมารยาทเลยเหรอคะอย่างกับก็ที่คุณหมอแอร์เขาแถลงข่าวว่า ดีนะที่เป็นคุณหมอแอร์นะแล้วคุณโผล่พลดพลาดไปแบบนั้นนะถ้าเป็นคุณป้า Wanpen นะคะ อาจจะแจ้งความข้อหาบุกรุกนะคะเพราะว่าไม่ได้เชิญไปแล้วก็ไปแบบว่าไปว่าเขากลางงานว่าเขาเป็นอีห้องอีเหี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเหี่ยวคนไหนถ้าคุณพูดถึงใครนะคะแบบว่าพาดพูพาดพิงอ่ะมันมันได้ทั้งนั้นนะก็เหมือนที่อาจารย์สุรชัยแซ่ด่านพูดถึงว่าคนสวยไปงานศพน้องโบอ่ะ อาจารย์สุรชัยยังมีความผิดเลยเพราะว่าคนสวยในที่นั้นหมายถึงพระราชินีนะ แล้วคุณน้องตั้มนี่นะคะน้องตั้มไฮโซเนี่ย เออเห็นตีหัวดิ้นเขาเรียกว่าดิ้นนะคะฟาดห่วงฟาดงาฟาดหางไปทั่วนะคะเรื่องที่รองอั๋นซึ่งดิฉันเองก็ไม่รู้จักไม่รู้จักรองอั๋นนะคะเพราะรองอั๋นเนี่ยเป็นใครก็ไม่รู้แต่ส่วนหมอแอร์เนี่ยรู้จักนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้นะคะสมัยที่พวกนายกยิ่งลักษณ์เป็นรัฐบาลนี่ก็เป็น รอโฆษกรองสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะก็อุ๊ยตายตายรถติดแล้ว ก็ประมาณนั้นนะรู้จักมานานแล้วนะคะแล้วก็ตอนที่ไปแจกน้ำให้พวกกปปสที่มาทำลาย กรมตำรวจนั้นน่ะ ก็ได้หมอแอร์นี่นะคะ ไปแจกน้ำนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก พอไปแจกน้ำก็พวกปปปสนะคะจะขว้างน้ำใส่ตำรวจใส่ใส่ใส่คนรับมานะคะซึ่งมารยาทไม่ดีเอามากๆเลยตอนนั้นเราก็สงสารหมอแอร์นะคะแล้วคุณจะบอกว่าแล้วนี่ตั้มไฮโซจ้าคำว่าไฮโซเนี่ยเขาย่อมาจากอะไรเหรอคะทำไมดูคุณถอยๆดูถอยๆสถุนยังไงชอบกลนะคะเพราะว่าหรือว่ามารยาทของพวกไฮโซเป็นแบบนี้อย่างเช่นรองอั๋นนะคะหรือว่านายอั๋นนะหนุ่มอั๋นอะไรเนี่ยนะคะ ไม่เอาคุณนะคะพูดกันตรงๆอะพูดง่ายๆภาษานะคะเป็นผู้ชายที่ไม่เอาคุณอะแล้วคุณเนี่ย ทำไมจะต้องโวยวายนะคะในเมื่อเขาไม่เอาไม่ถูกใจคุณน่ะเขาก็ไม่เอานะคะต่อให้แต่งกันแล้วนะคะมีลูกด้วยกันแล้วอยากเลิกก็เลิกนะคะมาตอนแรกเลยก็หาว่ารองอั๋น เนี่ยเออกล่าวหาว่ารองอั๋นเนี่ยไปยืมเงินเพื่อจะมาซื้อตำแหน่งสองล้านสามล้านอะไรก็ไม่รู้ดิฉันก็ไม่ทราบแต่สุดท้ายไงเลยมาเป็นที่ว่าอุ้ยหมอแอร์เป็นมือที่สาม จะบอกให้นะคนนะคะรองอั๋นนี่ก็เป็นคนนะคะมาแย่งไม่ได้หรอกค่ะคุณบอกว่าหมอแอร์นี่แย่งแฟนคุณอะไรล่ะคะมันไม่ใช่ของสิ่งของนะคะถึงจะแย่งกันได้ของแบบนี้เพราะว่ารองอั๋นเขาก็มีหัวจิตหัวใจนะคะขอบอกนะแล้วคุณป้าจะสอนนะคะทางในฐานะที่คุณพ่อคุณแม่นะร่ำรวยมากไม่มีเวลาสอนนะคะถ้าผู้ชายเขาสนไม่สนใจอย่าหน้าด้านดีกว่าค่ะดิฉันขอแนะนำนะคะว่าหาใหม่เถอะค่ะนะคะเผื่อจะมีคนที่เขาจะรับนิสัยอย่างคุณได้นะคะเพราะว่า ดิฉันเห็นแล้วก็รับไม่ได้นะคะแล้วก็ไปว่าไปว่าหมอแอร์แอ๊บแบ๊วอุ้ยตัวเองนะใส่ big eye แอ๊บแบ๊วแอ๊บสุดชีวิต และเป็นไงคะหนังหน้ากับหน้าใน ไอ จี เนี่ยมันทำทำไมมันเชื่องแตกต่างแตกต่างกันล่ะคะนะคะนี่แหละค่ะถึงบอกว่าความอ่าไอไอเว็บไอแอปสามร้อยหกสิบอันหานี่คุณป้าไม่ได้ใช้อะไรเลยนะเนี่ยเนี่ยทาลิปสติก ทาแป้งหน่อยนึงนะแล้วก็กล้องอันเนี้ยกล้องกล้องแบบเป็นกล้องง่อยๆอ่ะไม่สามารถจะปรับอะไรได้ทั้งนั้นนะนะคะจะบอกเลยค่ะนะคะนี่หนังหน้าแท้ๆค่ะคุณป้าอายุจะห้าสิบละนะ นี่น้องอั๋น น้องไฮโซอั๋นคะเชื่อคุณป้าเถอะค่ะอย่าไปหน้าด้านร้องแรกแหกกระเชิงแล้วผู้ชายเขาไม่เอานะถึงเราจะไปประกาศว่าจะมงจะมั่นอะไรก็ไม่ต้องไปอายถึงขนาดจะต้องไปใส่ร้ายป้ายสีตามแกล้งตาม โน่นนี่นั่นสร้างความเกลียดชังในสังคมนะคะเพราะว่าคุณนะนะตอนนี้ไปไม่เป็นแล้วก็เลยดึงดึงเรื่องการเมืองมาบอกว่าสรยุทธ์ก็เสื้อแดง หมอหมอแอร์ก็เสื้อแดงพวกเดียวกันจะบอกให้นะคะดิฉันก็เลยเข้าไปฟังข่าวของคุณสรยุทธ์ใหม่เดเขาเรียกว่าอะไรนะใช้วิธีเข้าไปดูใน YouTube นะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรอ่ะ นักข่าวนะผู้ประกาศข่าวที่ชื่อสรยุทธ์เขาก็พูดเป็นกลางๆว่าโอ้เขียนเยอะแยะก็คุณก็จะเขียนยาวสิคะอยากให้เขาทำข่าวแล้วเป็นไงคะดังสมชื่อข่าวนะโอ้โห หนังสือพิมพ์นะพาดหัวข่าวหมดเลยนะดิฉันก็ตามไปดูข่าวเก่าๆในฐานะที่แบบว่าพอเห็นคุณ ดิ้นมากๆดิฉันก็อยากจะรู้นะคะว่าคุณเป็นใครจริงๆนะคุณจะบอกนะคะว่าหมอแอร์อยากดังหมอแอร์เนี่ยพวกเรารู้จักใครๆก็รู้จักรู้จักกันมานานแล้วนะคะเขาดังมานานแล้วดังดังในฐานะที่เป็นตำรวจนะคะทุกวันนี้ก็ยังเป็นตำรวจอยู่แต่เป็นหมอตำรวจนะคะเพราะว่าทหารก็มี ทหารหมอทหารแล้วก็มี ตำรวจโรงพยาบาลตำรวจก็มีเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมอแล้วก็ติดยศให้ด้วยอะไรเงี้ยแหมบอกว่าจะเป็นแอร์หรือเป็นหมอถามจริงมึงโง่ป่ะอีบ้า เขาชื่อแอร์เขาเป็นแพทย์หญิง นะ รู้ไว้ด้วยชื่อเล่นเขาชื่อน้องแอร์ เออกูบอกมึงแค่นี้จริงๆอะส่วนตัวกูก็ไม่รู้จักกับหมอแอร์เขาหรอก กูแค่ว่าเขาน่ารักอะแล้วมึงบอกว่าเขาแอ๊บแบ๊วน่ะโอ้โห เขาเป็นคนแบบนั้นเองเขาเป็นคนน่ารักอะนะ เอ๊ะถ้าเกิดลองอ่านจะมาชอบก็ไม่แปลกนะก็จะดีใจกับรองอั๋นหลายๆเรื่องนะรองอั๋นคนที่เป็นตำรวจอะคนที่แบบเป็นผู้ชายอะที่ไม่ออกมาพูดอะไรเลยดดิฉันดีใจนะคะที่คุณไม่ออกมาพูดอะไรเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะน่ารักมากค่ะคนที่เงียบคือคนที่ชนะนะคะไม่ใช่ว่าคนแพ้นะคะกับการที่คุณสุใส่ถูกใส่ร้ายป้ายสีคุณไม่ออกมาเลยเนี่ยถือว่า คุณเป็นสุภาพบุรุษมากนะคะไม่ได้ออกไปเข้าข้างใครฝ่ายไหนอีนางนี่นะคะอีนางไฮโซลูกใครก็ไม่รู้นะคะดิฉันก็ไม่รู้จักละบองโต๊ะกูไม่รู้จักชื่อมึงหรอกนะ อีน้องอั๋นอีน้องไอ้พูดผิดขอโทษนะไฮโซตั๋มอ่ะดิฉันไม่รู้จักจริงๆอ่ะมารู้จักก็ตอนที่เป็นข่าวดังๆกับหมอแอร์จริงๆแล้วนะคุณจะบอกว่าว่าหมอแอร์อยากดังคุณไม่ใช่เหรอคะที่สร้างกระแสปั่นจนน้องจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวกันใหญ่โตกันขึ้นมาตายแล้วรถติดเออ ว่าจะออกมาไม่ให้รถติดสักหน่อยดูไบนี่จังคนรวยเยอะจริงๆ เออมาเวลาเลิกงานเขาพอดีเลยอ่ะอ่ะอ่ะจะแซงก็แซงรถหลังค่ะดิฉันดูรถหลังอยู่นะคะ อ่ะจะไปก็ไป Wanpen ให้ทางนะ Wanpen ใจดีนะอ้าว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  เนี่ยค่ะพอยิ่งรถติดมันก็ยิ่งจะรีบกันไม่จะรีบไปไหนรีบไปติดกันข้างหน้าได้ไงก็ไม่ทราบนะคะอ่ะตามนี้นะคะ คุณน้องตั๋มไฮโซ สรุปนะคะ ไม่มาสนใจนะคะแล้วอย่างถ้าผู้ชายไม่สนใจแล้วเราไปวิ่งตามผู้ชายนะคะยังไงก็ถ้าเขาไม่เอาเขาคือไม่เอาค่ะ ไปเหอะ นะแล้วก็อย่าไปเที่ยวใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นก็เป็นมือที่ทรงที่สามไม่มีหรอกค่ะมือที่สามในที่ขณะที่คุณยังแค่เป็นแค่แฟนกันนะคะไม่ใช่มือที่สาม ถ้ามือที่สามเนี่ยจะต้องเป็นพวกที่เขาเรียกว่าอะไรแต่งงานมีลูกแล้วอะไรแล้วเนี่ยโอเคคนนี้เป็นมือที่สามแล้วคุณก็ดูตัวคุณเองด้วยนะไฮโซตั๋มอย่าได้เที่ยวไปโทษคนโน้นคนนี้ดูตัวเองดูกิริยามารยาทของตัวเองบ้างนะคะคุณกิริยามารยาทคุณแค่คุณออกไปแถลงข่าวกลางคลินิกของหมอแอร์เนี่ยก็เท่ากับคุณไร้มารยาทแล้วอะบอกตรงนะไม่ต้องถึงว่าคุณเรื่องรายละเอียดหรอกตรงนี้ก็เห็นชัดๆเลยว่า ลองลองอ่านเนี่ยคิดถูกแล้วค่ะที่ไม่เอาคุณไปเป็นแม่ของลูกนะคะแค่นี้ค่ะสวัสดี